หนูกลับวันไหนนะ อ๋อ วันที่หนูกลับมีตัวอื่นเข้ามาอยู่ดีอะลูก เบบี มันมีหนูดูอยู่ต่างประเทศบ้างไหมเนี่ยฮะ เนี่ย เป็นใบพัดค่ะ เป็นไง ก็ไม่หนาวนะลูกเนาะฝนตกเนี่ยฮะ ฝนตกก็ไม่หนาว เขาเห็นแมวโดนแกล้งเขาจะงอนไหมล่ะ อ่ะส่องส่อง ส่อง เจออะไรไหม เจอตัวเองในกระจกอะดิ โอ้ยเธอ ดูสภาพ อะไร มาเขาบอกว่าไงขอ จับมือหน่อยได้ไหม ไอ้อ้วน กินก็เก่ง กินเก่งไหมคิดว่าตัวเองกินเก่งไหม คิดว่าตัวเองกินเก่งไหม กินเก่งเนี่ย กินไม่เก่งได้ไงอ่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมอ่ะ เนี่ยจะเป็นเวลามาตรฐานคนแรกจะเข้ามาทุกๆ2 นาทีแรก นิ่งนังนิ่งนังนิ่งนัง อะไรอ่ะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยใช่ไหมกดหัวใจกดหัวแม่โป้งให้ด้วยนะ ดูดี เธอทำไมเธอชอบทำตัวน่ารักอย่างเงี้ยฮะ ทำไมเธอชอบทำตัวน่ารัก แค่เธอสีขาวเนี่ย เธอก็เป็น เธอก็ชนะเลิศแล้วไหม เธอขนสีขาวเนี่ยเธอก็ชนะเลิศแล้วไหม โอเคถ้าเกิดเธอไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยอ่ะเธอขนสีขาวแล้วเธอไม่ชนะหรอกเธอต้องขนสีดำ เฮ้ คิดว่าทำตัวน่ารักอ่ะ ดูฉีกแข้งฉีกขานอนหงาย โอ้ยตัวนึงก็นอน พี่ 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 ไป เห็นไหม มีคนกดหัวแม่โป้งให้แล้วคนกดหัวแม่โป้งให้แล้วเงียบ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  ดูดิ ได้ไหม พี่ อยู่ อันเนี้ยเป็นหัวนมเข้าใจได้ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยฮะเนี่ยตรงเนี้ยคืออะไร จะบอกว่าตัวเอง ผิวอมชมพูเหรอ ใช่ไหม จะบอกตัวเองผิวอมชมพูใช่ไหม จะข่มเขาเหรอใช่ไหมยังจะอกข่มเขาใช่ไหม อันนี้เลย อันนี้เลย โอ้ มันมีแมวน้อยอยากออกอ่ะลูก มีแมวน้อยอยากออกนะ ตาสีฟ้า เธอเป็นแมวต่างชาติใช่ไหม ฮะ เธอจะกิ้งอะไรขนาดนั้น หน้าใหญ่กระด้งเลยฮะ